เชิญบูชาพระรัตนตรัยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในธรรมวินัย ผัสสะปัจจยาเวทนาสัมภวติ ผัสสะหกเป็นปัจจัยแก่เวทนาหก ผัสสะหกคือ จักขุสัมผัสสะ โสตสัมผัสสะ ฆานะสัมผัสสะ ชิวหาสัมผัสสะ กายสัมผัสสะ มโนสัมผัสสะ รวมองค์ธรรมได้แก่ผัสสะเจตสิกที่ใน โลกิยวิปากจิตสามสิบสอง โดย จักขุสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่ จักขุสัมผัสสะชาเวทนาที่เป็นอุเบกขา ขณะเห็น เกิดขึ้นพร้อมด้วยความรู้สึกเฉยๆ แม้ขณะได้ยิน ก็เกิดขึ้นพร้อมด้วยความรู้สึกเฉยๆ ขณะรู้กลิ่นรู้รส เกิดขึ้นพร้อมด้วยความรู้สึกเฉยๆ ขณะรู้สัมผัสทางกาย เวทนาการเสวยอารมณ์นั้นเป็นสุขอย่างหนึ่งเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง ส่วน มโนสัมผัส เป็นปัจจัยแก่มโนสัมผัสสชาเวทนา เป็นโสมนัสก็มีเป็นอุเบกขาก็มี เวทนาเหล่านั้น จึงเป็นสุขเวทนา สุขทางกาย เป็นทุกขเวทนา ทุกทางกาย เป็นโสมนัสเวทนา ความสุขทางใจ และเป็นอุเบกขาเวทนา ความรู้สึกเฉยๆทางใจ ที่เป็นวิบากคือเป็นผลจากอดีตกรรมทั้งสิ้น นี้กล่าวโดยปรมัตถสภาวะ คือขณะเห็นรู้สึกเฉยๆ แต่บุคคลเมื่อเห็นแล้ว มีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง หรือรู้สึกเฉยๆบ้าง นั้นล่วงเลยถึง ใจ คือชวนะแล้ว ดังนั้นถ้ากล่าวโดยบุคคลาธิฐานคือบุคคลทั้งหลายมีความ รู้สึกว่า เรามีความดีใจบ้างมีความเสียใจบ้าง หรือรู้สึกเฉยๆบ้างเพราะ ได้เห็นรูปนั้น แต่แท้จริงแล้วขณะเห็นเป็นอุเบกขาคือรู้สึกเฉยๆเท่านั้น ทำนองเดียวกัน เมื่อได้ยินเสียงก็มีความสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง แต่แท้ที่จริงแล้วขณะได้ยินนั้น มีการเสวยอารมณ์เป็นอุเบกขาไปแล้ว ขณะรู้กลิ่น เป็นสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง รู้รส เป็นสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง แท้จริงแล้วเป็นอุเบกขาเวทนา แม้ขณะรู้สัมผัสทางกายบางครั้งก็สุขใจ มีความดีใจบางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็รู้สึกเฉยๆ แท้จริงแล้วเป็นความสุขกายเป็นความรู้สึกทุกข์กายณขณะที่มีการรู้กระทบไปแล้ว เพราะบุคคลมีความดิ้นรนแสวงหาอยากมีความสุข เมื่อมีความสุขก็รู้สึกว่าตน ได้พบได้เจอแล้ว ถ้ายังไม่มีความสุขก็แสวงหาอยู่ร่ำไป บางครั้ง มีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ก็ดิ้นรนอยากจะพ้นจากความทุกข์นั้น ขณะรู้สึกเฉยๆถ้าเป็นความรู้สึกเฉยๆต่อมาจากทุกข์ก็รู้สึกว่าดี ถ้าเป็นความรู้สึกเฉยๆต่อมาจากสุขก็รู้สึกว่าไม่ดีเพราะต่อก่อนมีความสุข แต่ส่วนคนที่รู้สึกเฉยๆอยู่เสมอก็มีความหวังว่าเมื่อใดตนจะมีความสุข นั้นเป็นเวทนาที่เกิดจากการดิ้นรนแสวงหา ของบุคคลที่มีกิเลส ผัสสะหกเป็นปัจจัยแก่เวทนาหกจึงได้แก่ จักขุสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่จักขุสัมผัสสะชาเวทนา นี่คู่หนึ่ง โสตสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่โสตสัมผัสสะชาเวทนานี่คู่หนึ่ง คานะสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่คานะสัมผัสสะชาเวทนา นี่คู่หนึ่ง ชิวหาสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่ชิวหาสัมผัสสะชาเวทนา นี่คู่หนึ่ง กายสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่กายสัมผัสสะชาเวทนานี่คู่หนึ่ง กับ มโนสัมผัสสะเป็นปัจจัยแก่มโนสัมผัสสะชาเวทนานี้อีกคู่หนึ่ง เป็นสหชาตะคือเกิดพร้อมกัน เป็นไปด้วยอำนาจสหชาตาที่ปัจจัยคือสหชาตะเกิดพร้อมกัน สหชาตะนิสยะเป็นที่อาศัย สหชาตถิสหชาตวิคตะยังมีอยู่ยังไม่ปราศจากไป อัญญมัญญะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันแก่กันและกัน วิปากะเป็นผลจากอดีตกรรม ทั้งสิ้น สัมปยุตตะประกอบเป็นเนื้อเดียวกัน ผัสสะเป็นผัสสาหาร เป็นอาหารหล่อเลี้ยง ให้วิบาก ชีวิตในสังสารวัฏดำรงอยู่ เป็นนามอาหารปัจจัย ผัสสะหกเป็นปัจจัยแก่เวทนาหก จึงได้อำนาจปัจจัยแปด เหล่านี้ เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา เวทนาหกเป็นปัจจัยแก่ตัณหาหก คือ จักขุสัมผัสสะชาเวทนาเป็นปัจจัยแก่รูปตัณหา หมายความว่าเพราะได้เสวยอารมณ์ ทางตา จึงเกิดความยินดีติดใจต่อรูป ที่มากระทบนั้น โสตสัมผัสสะชาเวทนาเป็นปัจจัยแก่สัทธตัณหา เพราะมีการเสวยอารมณ์ทางหู จึงเกิดความยินดีติดใจในเสียงนั้น คานะสัมผัสสะชาเวทนาเป็นปัจจัยแก่คันธตัณหา ชิวหาสัมผัสสะชาเวทนาเป็นปัจจัยแก่รสตัณหา กายสัมผัสสะชาเวทนาเป็นปัจจัยแก่โผฏฐัพพตัณหา มโนสัมผัสสะชาเวทนาเป็นปัจจัยแก่ธรรมตัณหา เวทนาหกจึงเป็นปัจจัยแก่ตัณหาหก ในตัณหาหกเหล่านี้ ความยินดีติดใจ ต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และแม้ธรรมารมณ์ที่เป็นกามธรรม เรียกว่ากามตัณหา ความยินดีติดใจ ต่อภพคือ กามภพรูปภพอรูปภพเป็น ภวตัณหา แม้บุคคลที่มีความมุ่งหวังว่า ขอให้ตนสูญสิ้นไป จากภพชาติจากสังสารวัฏนี้เรียกว่าวิภวตัณหา ก็กล่าว ว่า แม้ เวทนาหกก็เป็นปัจจัยแก่ตัณหาสามได้ เวทนาหกเป็นปัจจัยแก่ตัณหาหก เป็นไปด้วยอำนาจปกตูปนิสยปัจจัย คือความที่บุคคลเหล่านั้น มีความใฝ่ใจอย่างแรงกล้าต่อเวทนา จึงแสวงหาเวทนาเหล่านั้นด้วยความอยากได้ นี่เป็นอุปนิสยในขันธสันดานของผู้นั้น แต่ส่วนพุทธบริษัท พึงกำหนดว่า ที่ใดเป็นจักขุวิญญาณคือมีการเห็นที่นั้นมีจักขุสัมผัสสะคือการรู้กระทบ ที่นั้นมีจักขุสัมผัสสะชาเวทนา ได้เสวยอารมณ์แล้ว ใจไม่ได้ลนไปสู่ตัณหา ได้ชื่อว่าเป็นผู้ดับวิญญาณดับนามรูปดับสฬายตนะดับผัสสะดับเวทนาด้วยมรรคมีองค์แปด จักขุสัมผัสสโตชาตาเวทนาจักขุสัมผัสสชาเวทนา เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุสัมผัสสะเป็นเหตุ ฉะนั้นจึงชื่อว่าจักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสะโตชาตาเวทนา โสตสัมผัสสะชาเวทนา คานะสัมผัสสะโตชาตาเวทนา คานะสัมผัสสะชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสะโตชาตาเวทนา ชิวหาสัมผัสสะชาเวทนา กายะสัมผัสสะโตชาตาเวทนา กายะสัมผัสสะชาเวทนา มโนสัมผัสสะโตชาตาเวทนา มโนสัมผัสสะชาเวทนา แม้ เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนสัมผัสสะเป็นเหตุ ฉะนั้นจึงชื่อว่า มโนสัมผัสสะชาเวทนา ตัณหานี้เมื่อจำแนกโดยอารมณ์แล้วมีหกอย่างคือ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธัมมตัณหา คือ ความยินดีติดใจในรูปารมณ์ ความยินดีติดใจในสัทธารมณ์ ความยินดีติดใจในคันธารมณ์ ความยินดีติดใจในรสารมณ์ ความยินดีติดใจในโผฏฐัพพารมณ์ ความยินดีติดใจในธรรมารมณ์ ตัณหา เมื่อว่าโดยอาการแล้วมีสามคือ หนึ่ง กามตัณหา ได้แก่ความยินดีติดใจในอารมณ์หก ที่เกี่ยวกับกามคุณทั้งห้า แต่ไม่ประกอบด้วยสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ สอง ภวตัณหา ได้แก่ ตัณหาที่เกิดขึ้น พร้อมกันกับสัสสตทิฏฐิ โดยอาศัยรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หมายถึงผู้ที่มีความเห็นว่า รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่ตนกำลังได้รับอยู่นี้ตั้งอยู่เป็นนิจ อีกในหนึ่ง ภวตัณหานี้ เมื่อแสดงตามสุตตันตมหาวรรคอรรถกถาแล้วมีห้าอย่างคือ หนึ่ง มีความยินดีพอใจในกามภพ คือ การได้เกิดเป็นมนุษย์เทวดาอย่างหนึ่ง สอง มีความยินดีพอใจในรูปภพ คือการได้เกิดเป็นรูปพรหมอย่างหนึ่ง สาม มีความยินดีพอใจในอรูปภพ คือการได้เกิดเป็นอรูปพรหมอย่างหนึ่ง สี่ มีความยินดีพอใจ ในฌานสมาบัติ คือการได้รูปฌานอรูปฌานอย่างหนึ่ง ห้า มีความยินดีพอใจ ในสัสสตทิฏฐิ คือ เห็นว่าสัตว์ทั้งหลาย มีตัวมีตนอยู่ สาม วิภวตัณหา ได้แก่ตัณหาที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับอุเฉททิฏฐิ โดยอาศัยอารมณ์หก หมายถึงผู้ที่มีความเห็นว่า ในอารมณ์หก ซึ่งได้แก่สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ มีตัวตนอยู่ และตัวตนนี้ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ตลอด ย่อมสูญหายไป แล้วมีความยินดีติดใจในอารมณ์นั้น หรือมีความเห็นว่า ไม่ว่าใครๆทั้งสิ้น เมื่อตายแล้วก็สูญหายไปไม่เกิดอีก และมีความยินดีติดใจในความเห็นนั้น แม้ผู้ที่มีความเห็นในพระนิพพานว่า มีตัวมีตน แล้วปรารถนาพระนิพพานนั้น ความปรารถนานั้นก็ชื่อว่าเป็นวิภวตัณหา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันเทอญ